มวจรจัดเนี่ยเป็นหน้าที่ของพวกพี่เลยที่จะดูแล
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเอมม่าไม่ชอบหมาค่ะ
นี่ไม่ชอบมันขนาดต้องขับรถชนมันเลยเหรอ
ตอนเด็กๆ เอมม่าเคยเลี้ยงแมวค่ะ แต่มันตายเพราะโดนหมากัด
พี่ขอโทษ
ก็รู้ว่ายังไงแกก็ไม่เข้า เพราะว่าแกกลัวหมา
ถ้าสมมุติว่ามึงกลัวหมา มึงจะไปเข้าชมรมหมาไหม ก็ทำให้น้องหายกลัวหมาไง เรื่องหมาไว้ใจกูได้เว้ย
หมาเนี่ยนะจะชอบเรา
เดทกันเหรอวะ เดทเหรอ มึงคิดอะไรกับน้องเขาเปล่าวะ น้องไหนวะ ไอ้โหน่งอะ นี่มึงหาว่ากูชอบผู้ชายเหรอ
เดี๋ยวผมเช็คให้ดีกว่า
เบา หุ่นมึงก็ตลกดีเหมือนกันนะ หาวดิ อย่าถลำลึกไปมากกว่านี้เลยนะเอมม่า
ก็รู้สึกไปแล้วนี่จะให้แก้ยังไง
หมามันซื่อสัตย์รักใครแล้วรักจริง
หมากับแมวอ่ะมันอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ระแวงกันได้เหรอคะ
ได้สิ แค่ เชื่อใจไง
กับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ เลิกกันไปจะไปกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเถิดมาสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกโพรงโผล่ลงมาเกาะโครงนกเงียบ เสือกับสิงโตพบกันขอเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ก็จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็สวยฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม